เนี่ยแต่กำลังกรรมฐานอยู่มื้อเช้านี่
สวัสดีค่ะสวัสดีผู้ชมช่องน้าต่ายกกอกนะคะ ได้ยินว่าน้าแต่เอ่อเข้ามาอะไรนะเมื่อเช้านี้นะ
จัก
ฮะ
อันแรกๆน่ะจักแรกๆน่ะเข้าใจอยู่แรกๆกับพี่อ้อมพี่อ้อมเอาค่าคอมมาให้
อ๋อ
กับชิดแต่หลังๆนี่จัก
จะเข้ามาหยังหมอ
<laughs> พอรถคันหนึ่งจอดแล้วอ่า YouTube ก็มาเต็มตึ้งสามสี่คันก็เลยลงมาถามอ่าฮะ
อ๋อเจ้าบ่ได้ถ่ายเลยบ่ เจ้าบ่ได้ถ่ายบ่
บ่แล้วข้อยก็
อ๋อได้ค่าคอมเหรอวันนี้
ข้อยข้อยก็คิดว่า เออได้ค่าคอม
แต่ว่าได้ยินพี่อ้อมว่าเอ่อเอาอะไรนะมาให้อีกอ่ะ
พระ
อ๋อไหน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 ขอดูหน่อย
ไอ้เพิ่นว่าเอามาให้หลวงปู่หลวงปู่ทวดเอามาให้แคล้วคลาดปลอดภัย
อ๋อ
อา
มีกี่องค์
มันก็สิมีอยู่องค์เดียวแหล้ว
อ๋อแมนบอ
อืมองค์เดียวอีกองค์หนึ่งก็ชิดก็มานั่งแปะก็ได้ซ้ำบัดนี้
ใส่ ฮะ
ชิดก็เอาไปแล้วนี่หลวงปู่ทวดอันนั้นพู้นเด้อนี่
ไหนขอดูหน่อย
อืมนั่นแหล้ว
อ๋อ นี่นะคะ หลวงปู่ทวด
หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดพู้นเด้อ
แต่อาจจะมองไม่ชัดเนาะ
อืม
โอ้โห
เพราะเหมือนมันเริ่มตา
นั่นเห็นไหมแม่นั่นมาแล้ว
นี่นะคะ ใส่กรอบมาให้นะแต่เรียบร้อยแล้วนะคะอ่ะ
แม่
ไหนไหนไหนดูสิ
แม่
ไหนให้ยายดูหน่อยหลวงปู่ทวด
รวบเงิน
มาดูหน่อยไม่ดูหน่อยอืมโอ้มองไม่เห็นคักหรอก
นี่ พอดีใส่กับไอ้สร้อยยายไหม ไหนที่น้าฝนไปใส่กรอบมาวันนี้อะใส่มาหรือยัง
ใส่
ลูกปัดนะ
ลูกปัด
โอ้ยโอ้ย
มันอยากออกมาหลาย
<laughs> มันอยากออกมาหลายแล้ววะ
อย่าอออย่าอออย่าอย่าเอามาโชว์เสื่องไว้หน่อยเออ
อ๋อน้าฝน เพราะว่าน้าฝนบอกว่าไปใส่กรอบ
นี่นี่
อ๋อ นี่
นี่
นี่น้าฝนใส่กรอบให้แล้ว
ใช่
ให้เขาเจาะรูให้มันนั่นน่ะ
เจาะ
เจาะ
เออเจาะรูไม่งั้นมันนั่นเร็ว
ไม่ได้เจาะ
ก็ไม่ไม่ได้เจาะนะ
ไม่ได้เจาะเราเจาะเองก็ได้
ไม่เป็นไรหรอกมันนานแล้วแต่ว่าแรกๆมันจะมันจะแตกมันจะ
โอ้
อ
ร้าวเพราะมันื
ม
จะเรื่องขนาด
นี่นะคะ
สาธุ
อันนี้เขาเรียกว่า
หอยหอมบ่
หอยเกล็ด
เออหอยเกล็ดหอยหอม
หอยเกล็ดบ่
หอยเกล็ด หอยหอม
หอยเกล็ดหอยหอม
อ๋อ นี่โอ้ไก่ก็มาเฮ้ยบาทนี่
โอ้ทั้งกทั้งไก่ทั้งเห็ดเลยว่ะ
เออ ทั้งไก่ทั้งเห็ดเลยบาทนี่
อืมอันนี้หอยหอม
อันนี้
ไก่บินบัดนี้ครับ
อ๋อ ไก่
บินหอมเลยบัดนี้ครับ
ไก่นะคะ วันนี้น้าแต่ได้ค่าคอมกับตาชาญนะคะน้าต่ายไม่ได้เลย เพราะว่า เอฟ ซี ไม่ได้ซื้อไอ้ไอ้ ผลิตภัณฑ์ของ
จริงๆจริงน่าจะได้ค่าคอม
รูทินแซด
น่าจะพันหนึ่ง
โอ้โห
น่าจะพันหนึ่ง
ต้องเลี้ยงแล้ว
เพราะว่าอะไรเพราะว่าน้าแตไม่ได้ขายของเลย
อ๋อเพราะว่าเพราะว่าเดือนนี้นะจริงๆนะแต่ก็ไม่ไม่ได้ขายจริงๆแหละ
น้าแต่ น้าแต่น้าแต่น่ะได้ค่าคอมของรูทินแซดนะครับ รูทินแซดใบมั่งมี
เพราะว่านะแต่ทำทำไอ้บ้านแล้วก็
เอ่อ ทำบ้าน
มันฝนตกด้วยเนาะ
ฝนตก แล้วก็ พอฝนตกแล้วก็ เครื่องเสียงมันดัง
ใช่เครื่องเครื่องปั่นไฟ
เครื่องปั่นไฟไม่ไม่ใช่เครื่องปั่นไฟ
สถานที่ยังไม่พร้อม
ก็ ก็เลยทีนี้ นี่เมื่อเมื่อเช้าเมื่อไอพี่อ้อมมาก็เลยบอกให้ฟังนะผมไม่ค่อยได้ไลฟ์ขายเด้อเพราะว่า
มันอุปสรรคเยอะ
มันอุปสรรค ทั้งฝนตก ฝนตกแล้วก็ มันยากน้ำงัวนำบัดนี้ก็ต้องเกี่ยวหญ้าให้วัวแล้วพอเกี่ยวหญ้าให้วัวเสร็จ
อืม
มันได้ได้ไลฟ์ไปช่วงเดียวคือช่วงเที่ยง
อืม
ช่างเขาไอ้กินข้าวเที่ยงกับพักพักเครื่อง
ครับผม
ชักช่างเขาพัก
ก็เลย
อ๋ออันนี้รู้สึกว่า
เดี๋ยว เดี๋ยวทีนี้
อันนี้อันนี้จะคุ้นมาก
เดี๋ยวน้าแต ทำห้องทำอะไรเสร็จเดี๋ยวจะได้ไลฟ์
อันนี้จะคุ้นมาก
ให้ชมนะครับ
รู้สึกว่าจะ
อันอันนี้
ก็
เป็นป่นปลา
สำหรับคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์
อันนี้น้าเสริมว่า
กดติดตามช่องน้าแตด้วยนะครับสวัสดีครับ
เกล็ดอะไรนะ เอาแต่เกล็ดมันบอกว่างั้น
อ๋อ
เออไอ้ตำเกล็ดมัน <laughs> เมื่อเช้านี้
อ๋อ
เออ
ยายสมควรบอกว่า มื้อใดมื้อใดก็มีแต่แกงใส่หน่อไม้ส้มแกงใส่หน่อไม้ส้มแล้วว่า
เออ เออ
ลูกเขยก็เลยอัน น้าเสริมนะคะทำกับข้าว ป่นปลา อัน แม่เฒ่าว่าอันแกงใส่แต่หน่อไม้ส้มเราบ่ได้กินแล้วว่าน้าเสริมก็เลยว่าป่นปลามาให้ยาย เพราะว่าเป็นปลาดุกนานะคะ เป็นปลาดุกนา เป็นปลาดุกนาน้าเสริมก็เลยป่นเมื่อเช้านี้น้าต่ายซักผ้าน้าเสริมน้าเสริมก็ทำกับข้าวนะคะ
แต่ตอนนี้ยายก็เนมหาผัก
ผักกับ
เนมหาผักกับก็มี
อืม นั่น มองไม่ใช่มองหากับข้าวมองหาผักกับ
มาเด้อยืนท่า ข้าว
ผ้าไก่ นี่ค่ะ
ไก่ก็ซื้อแต่ฟางนั่นมันยังบ่ได้กินอยู่
<laughs>
บ่มันจะไข่หรอบ่ของข่อย มันจะไข่หรอบ่ของข่อยปานนั่น
ของค่อยของค่อยไปเกิดแล้ว เออไม่รู้ใครทำปลั๊กตู้เย็นหลวมหรอกไก่ก็เลยเอาไปเกิดซะ
เออ
<laughs> ไม่ได้ทำกินสักทีคิดว่า ก๋วยเจ๋งจะทำกับข้าว ซื้อไว้ให้ลูก
เออแต่ว่าของค่อยนะมันมันมีตู้แช่
อ๋อ
มันจะนาน
แข็ง
เออ
ใช่ใช่ใช่
มันจะนานเป็นเดือนเป็น ถ้าถ้าถ้าไฟไม่ดับนะถ้าไม่ไม่มีใครเอาออก
หลาย
มันจะเป็นหลายเดือนเลยนะ
อืม แต่ว่าของค่อยก็ไม่รู้ว่าใครไปเอ้ย ขยับปลั๊กตู้เย็นน่ะนะ
เปิดตู้เย็น โอ้
มันก็เลย
ของค่อยกับตอนหนึ่งก็จักไม่ หลานชายบอกให้พ่อเฒ่า
อืม
อ่ะตู้เย็นไม่
ไม่สนิท
ไม่สนิทแบบว่าซุกไป มันมันไม่ตึ๊บ
อืม นี่นะคะ
อ่ะมากินเด้อมากินเด้อพี่น้องเด้อ
นี่ เอฟ ซี คะ มากินข้าวกับยายสมควรค่ะ นี่กับข้าว
เดี๋ยวสมควรก็กินไม่ได้ดอกหอยนี่กินป่น
กินป่นปลานะเสริมนะ ลูกเคยว่า อันไม่เท่าว่าอัน มือใดกะแกงใส่แต่นมไม่สม
เออ
แล้วหลดอยากอยู่ปลาหน้าแล้วว่า
เออ
เออ แล้วน้าเสริมนะทำกับข้าวเมื่อเช้านี้นะ
เออ
เพราะว่าน้าน้าตายนี่ รับรับออเดอร์ รับออเดอร์ไอ้ขายครีมแล้วก็ซักผ้า
เออ
น้าเสริมก็ทำกับข้าวบ่เฮ็ดสติบ่เฮ็ดเพิ่นสิบ่ได้กิน <laughs>
แต่
อืม
คนนี้ก็อยากมาเล่มมาเล่มแล้วนะ
ใช่ เพราะว่ามันก็ตั้งแต่เช้าเนาะ
อืม
ใส่ตู้เย็นไว้ไหม
ไม่
โอ้ไม่ได้ใส่ตู้เย็นไว้นี่มันก็จะไปแล่มไป
มันก็กินได้อยู่แล้วกินได้อยู่
อย่าไปกินนะหัวส้มนี่
เออหาหาส้มนี่ยายไม่กินหรอกเอามาเฉยๆอืม
เออมันผิดนะ เอามาเผื่อลูกกินเนาะ กำลังจะถามว่าน้าฝนไปไหน อ๋อน้าฝนไปทำงานอยู่
ไปทำงานแล้ว
เพราะว่ายังไม่สิ้นเดือนนะคะ แต่ชาญก็ไปอยู่กับ เออ วันนี้ยังไม่เห็นหน้ากูเจ๋งเลย กูเจ๋งอยู่นู่นทั้งวัน
เออไม่มาเลย
กูเจ๋งอยู่นู่น ผู้ใดเฮ็ดกแรงนะ
สงสัยสิบ้านเพิ่น
ก็สิมีแนวเดียวเท่านั้นตั่ว
<laughs>
สงสัยสิบ้านเพิ่น
โอ้ นี่นะคะ ถ้าเสริมตอนนี้ก็อยู่ ค่อยมาจากบ้านย่าอาชีค่อยไปดูว่ามีอะไรทำ มีอะไรให้ช่วยไหม เพราะว่าพรุ่งนี้เช้าจะผูกแขน
อ๋อ
ไม่ว่าเขาจะทำอะไร
ผูกแขนให้ย่าสิ
ใช่ผูกแขนให้ย่าอาชีออกจากโรงไอ้ที่หายป่วยเนาะ
อืม อืม
ก็ก็ไปดูว่าจะมีอะไรทำไหม แต่ไปดูแล้วบอกว่ามีคั่วไก่ แล้วก็ลูกไส้กับลูกเขยเพิ่นคั่วแล้ว
อืม
ก็ไม่มีอะไรนะแต่ก็เลย กลับมาถ่ายคลิปยายสมควรกินข้าว นี่โอ้แล้วนางตะหมอบตอบขากินข้าวอย่างดี
นางงามๆเรางามบ่ขัดขา ขัดของเขาก็เหยียดพี่น้องเลย
<laughs> นี่ยายกินข้าวค่ะ
งามมานั่งหน่อยๆก็กันแล้วนะเอียง
โอ้ มันมาให้ใช้แล้ว
มันมาให้ใช้แล้ววะซ่าน
รอจะไปซื้อปลากระป๋องให้หมาน้อยสองตัวหมาน้อยเขาบ่ได้กินข้าวเช้าจนฮอดเที่ยงฮอดค่ำมา
โอ้ย
นี่ล่ะเป็นหยังข้อยจั่งบ่อยากไปสกลแต่มันจำเป็น
อ๋อ
ลูกพี่ข้อยลืม
ลืมเอาข้าวให้มาหน่อย
แม่นเพิ่นมาฮอดมื้อแลงอย่าลืมข้าวให้หมาเด้อมันแล่นนำก้นเดะนี่นั่นล่ะ
มันมันก็มันก็เป็นความเล่าแหล้วเนาะแต่เช้าเราก็ไปเกี่ยวหญ้าเนาะ
อ๋อ
อืม
อืม
นี่ล่ะมันบางทีอืมอ้าวเพิ่งเห็นหน้าหาแต่เห็นหน้าลูกลูกก็หาแต่เห็นหน้าแม่
เอา
พ่อใหญ่พ่อใหญ่ได้ไปอาบน้ำเลยนี่
มีเข้ามาอีก
เอาละ
ปา
ฮอดแล้วบ่
ดปาด
ฮอดแล้วบ่
ค่ะ เดี๋ยวยังไงโอ้ฟ้าเหลื่อม
กินนะ
น่าเจงใส่นะ
เดี๋ยวยังไงคลิปนี้
สองฟอง
คลิปนี้ของน้าต่ายกกอกนะคะ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม อย่าลืม ที พี Skin นะคะ สั่งกับน้าต่ายกกอก ได้ค่ะ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย
ฮะ
ตั้งแต่